ผมมีกีตาร์อยู่ 2 ตัวนะครับที่แทบจะไม่ได้เล่นเลยนะครับแล้วก็ฝีมือผมเนี่ยก็ถือว่าย่ำแย่มากเพราะไม่ได้ฝึกไม่ได้ซ้อมไม่ได้เล่นอะไรเลยนะครับเก็บไว้นะครับวันนี้เกิดอยากจะเอามา ซ้อมนะครับอยากเอามาหัดเล่นอีกครั้งหนึ่งนะครับก็มีทั้งไฟฟ้าแล้วก็โปร่งนะครับซึ่งก็สภาพก็อย่างที่เห็นแล้วครับฝุ่นเต็มนะครับสายขึ้นสนิมแล้วก็พวก fingerboard ต่างๆเนี่ย ซีดนะครับมีสนิมตาม fret ต่างๆตามที่ถ่ายรูปให้ดูนะครับเป้าหมายของผมก็คือว่าเดี๋ยวจะเอามาทำความสะอาดเปลี่ยนสายแล้วก็หัดเล่นกีตาร์กันใหม่อีกสักครั้งนะครับก็จะเห็นว่าหลังจากแกะออกแล้วนะครับก็จะเป็นการเริ่มทำความสะอาดโดยผมอาจจะเริ่มทำจากกีตาร์โปร่งก่อนเนื่องจากตัวนี้ราคาถูกกว่านะครับ แล้วก็เนี่ยฝุ่นเต็มไปหมดเลยนะครับสภาพแฟลตนะครับมีสนิมนะครับขึ้นนะครับแล้วก็ฝุ่นเนี่ยเดี๋ยวเราก็เช็ดออกได้สบายๆนะครับก็นะครับพี่หรั่งพระนครนะครับก็บอกว่าจะทำความสะอาดกีตาร์เนี่ยก็สามารถใช้ตัวเวนอน นะครับในการที่จะมาขัด เจ้าตัวแฟลตได้นะครับหรือตรงไหนที่เป็นโลหะนอกจากแต่ว่าตรงที่เป็นโลหะที่มันเคลือบสีอื่นที่ไม่ใช่สีเงินเนี่ยก็ต้องระวังนะครับ อันนี้เนี่ยจริงๆแล้วผมคิดว่าเจ้าตัว บัสโซก็น่าจะทำได้เหมือนกันนะครับก่อนอื่นก็เริ่มลงมือทำความสะอาดกันก่อนนะครับเช็ดด้วยผ้าสะอาดสะอาดนี่แหละครับผมไม่ได้ชุบน้ำแต่อย่างใดนะครับเอาฝุ่นออกก่อนนะครับจากนั้นเนี่ยก็เมื่อสะอาด เรียบร้อยแล้วนะครับปราศจากฝุ่นนะครับผมก็จะใช้เจ้าเวนอนตัวนี้ เอากาวหนังสกอตเทปหนังไก่ตัวนี้นะครับ แปะลงไปก่อนนะครับเพื่อป้องกันนะครับไม่ให้เจ้าน้ำยาของเวนอนเนี่ย มันลงไปอยู่บน fingerboard นะครับ fingerboard เพราะว่ามันจะมันนะครับมันจะมีความมันมันจะมีสารเคมีของมันอยู่เดี๋ยวจะเช็ดลำบากนะครับก็เลยปิดไว้ก่อนนะครับเราจะได้ขัดเฉพาะส่วนที่เป็นแฟลตได้ตรงนี้ไม่ต้องตัดเยอะนะครับเดี๋ยวค่อยยกออกไปนะครับจากนั้นเนี่ยก็เอาเวนอนที่ได้มานะครับแล้วก็จับการเจาะ <laughs> อันนี้ก็นะครับแล้วก็เป็นลักษณะยาสีฟันอย่างนี้นะครับเราไม่ต้องป้ายเยอะนะครับจริงพอมันเต็มหลอดเนี่ยบีบเบาๆเนี่ยเดี๋ยวมันก็ค่อยๆทะลักออกมาเอง นะครับ ก็เมื่อได้แล้วก็เอามาขัดนะครับเมื่อก่อนเนี่ยถ้าขัดของพวกนี้เนี่ยผมจะใช้บัสโซ่นะแต่เดี๋ยวนี้ไม่รู้เขาใช้กันหรือเปล่าก็เปลี่ยนมาใช้ตัวเวนอนแทนนะครับเป็นครั้งแรกที่ใช้เวนอนนะครับถ้าพอขัดปุ๊บเนี่ยพวก stain นะครับพวก สนิมของมันนะครับ ออกไซด์ของมันเนี่ยก็จะออกมานะครับก็จะเห็นว่าดำปิดปีเลยนะครับก็ไล่ไปนะครับขัดทุกแฟลตที่มีนะครับมันก็จะเงางามขึ้นสังเกตนะครับนี่ขัดแล้วนี่ยังไม่ขัดเนี่ยสีแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงนะครับ แล้วก็จะมีเสียมดำแบบนี้ออกมาด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเราไม่ติดเทปไว้นะครับมันก็จะลงไปอยู่บน fingerboard ของเรานะครับก็จะไม่ดี นอกจากนั้นนะครับหลังจากเราทำความสะอาดตรงนี้แล้วปุ๊บเนี่ยผมก็มีตัวชุดทำความสะอาดของ DAddario มานะครับซึ่งจริงๆแล้วไม่จำเป็นที่จะต้องซื้อครบทั้ง4ตัวแบบนี้ก็ได้นะครับหลังจากที่ผมลองใช้แล้ว ตัวแรกเนี่ยที่อยู่ในนี้ก็คือตัว Hydrate นะครับจะช่วยในเรื่องของการกำจัดสิ่งสกปรกออก แล้วก็ทำให้ไม้ชุ่มชื้นมากยิ่งขึ้นนะครับจากนั้นมันก็จะมีตัว 2 ตัว 3 ตัว 1 ตัว 2 ตัว 3 นะครับที่เอามา restore นะครับ protect แล้วก็ทำให้มันขัดเงามากยิ่งขึ้น นะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย ผมมองว่า Hydrate เนี่ยไม่จำเป็นต้องใช้ก็ได้นะ อันนี้แกะออกมานะครับ ข้างในก็จะมีสีแล้วก็มีผ้ามาให้อย่างนี้ ผ้าตรงนี้เนี่ย ขนออกมาเยอะมากเลยนะ ตอนแรกเนี่ยอาจจะต้องซักสักครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ข้างในก็จะมี4ขวดนะครับ ผมจะเริ่มจาก Hydrate ก่อนนะครับ โดยผมจะเริ่มทำความสะอาดตัว Fingerboard ตรงนี้ก่อนนะครับ เพื่อเขาบอกให้เอาสายออกนะ แล้วก็หยดลงไปบน ตัวไม้ตรงนี้แหละนะครับ ที่แห้งนะครับ แล้วก็ทำการขัดสีชวีวันมันนะครับ วิธีเปิดนะครับ ถ้าซื้อมาใหม่ๆปุ๊บเนี่ยมันจะมีตัวฟลอยด์ปิดอยู่นะครับ เราก็สามารถที่จะเอาออกก่อนได้ อันนี้ฟอยล์ผมเอาไปแปะอยู่ข้างบนเฉยเลย ไม่รู้หลุดแล้วนะครับ แล้วก็ค่อยๆหยดลงไปนะครับ ไม่ต้องใช้เยอะนะครับ เพียงหยดเดียวเนี่ยใช้ได้ถึง 1 ช่องหรือ 2 ช่องเลยนะครับ ก็เนี่ยแค่นั้นพอนะครับ เดี๋ยวคอยสังเกตนะครับ สีไม้เนี่ยมันจะเปลี่ยนไปนะ เราก็เริ่มเช็ด นะครับ มันจะ ทำความสะอาดแล้วก็ให้ความชุ่มชื้นแก่ผิวไม้เราด้วยนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วตรงนี้เนี่ย ผมเข้าใจว่าไม่จำเป็นต้องมีตัวนี้ก็ได้นะ ใช้แค่ lemon oil อย่างเดียวก็น่าจะเพียงพอนะครับ แต่ว่า โอเคแหละ ผมก็อยากรู้แหละ ผมก็เลยซื้อมาทั้งชุดนะ ฝีมือไม่ดี ขอของดีๆ มาทำความสะอาดกีตาร์ก่อนเนี่ย สังเกตนะครับ ก็จะเห็นว่าสีแตกต่างกันอย่างชัดเจนนะครับ อันนี้มันไม่ได้ ผมไม่ได้ชุบน้ำไว้ก่อนนะ ก็เช็ดเช็ดไปเลยนะครับ จากนั้นเนี่ยผมก็ตามด้วย lemon oil ครั้งหนึ่งนะครับ เช็ดลงไป โดยปกติเนี่ยเราใช้แค่เท่าที่ผมศึกษานะครับ หาข้อมูลมาก็ใช้แค่ lemon oil ก็พอ นะครับ ในการที่จะทำความสะอาดตัว fingerboard แล้วก็รักษาความชุ่มชื้นให้กับตัว fingerboard เรานะครับ แล้วก็เปิดออกมาเอาฟลอยด์ออกนะครับ สังเกตนะมันเปลี่ยนไปแล้ว นี่ขนาดทิ้งไว้นะครับ ทิ้งตัว Hydrate ไว้ หลังจากทา Hydrate ไว้สักประมาณ 3-4 นาทีผมว่าเกิน 5 นาทีแหละที่ผมทำอ่ะ มันสีมันเปลี่ยนแล้วนะครับ แล้วก็เช็ด lemon oil ลงไปอีกนะครับ ก็เพราะว่าที่ผมเอา Hydrate ก่อนเนี่ยเพราะ Hydrate มันเขียนว่ามันทำเอาเรื่องคราบสกปรกออกด้วยนะครับ ก็เลย ลอง Hydrate ก่อนแล้วก็ตามด้วย lemon oil นะครับ จากนั้น เช็ดให้ทั่วนะครับ เช็ดให้ทั่วทั้ง fingerboard ตลอดทั้งคอกีตาร์เลย นะครับ เนี่ยหยดหนึ่งนะครับ ก็ใช้ได้ 2-3 บาร์นะครับ เราก็ทำความสะอาดไปกีตาร์เราก็คอสีเข้มขึ้นนะครับ หรือที่ตัว ข้างล่างก็เรียกว่าอะไรนะที่เราไว้ปักหมุดกีตาร์นะเราก็ทำการเช็ดมันซะด้วยนะครับ จากนั้นเนี่ยเมื่อทำตรงนี้เสร็จก็มา step 1นะครับเป็น detailer ก็คือว่าถ้ามันมีรอยขนแมวต่างๆเนี่ยนะครับก็จะช่วยให้มันหายไปนะครับ มาทำกับตัวเจ้าตัวกีตาร์ตรงนี้นะครับ สภาพของตัว detailer เนี่ยจะเป็นครีมข้นๆนะครับ ซึ่งก็จะออกยากสักหน่อยนะครับ แล้วก็สามารถที่จะหยดลงไปได้ แต่สำหรับผมเนี่ยผมมองว่าคราวหน้าผมคงไม่ซื้อนะครับ เพราะว่ากีตาร์ผมร่องรอยเกินเยียวยาแหละครับ ก็อาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ detailer ตรงนี้นะครับ ก็หลังจากใช้ตัว detailer เนี่ยเราก็หยดลงไปแบบนี้นะครับ แล้วก็เหมือนครีมนะครับ เราก็ถูวนๆไปนะครับ เพื่อเอารอยขนแมวต่างๆออก นะครับ จริงๆควรจะใช้ผ้าที่เขาให้มานะครับ จากนั้นเนี่ยจะเป็น step 2นะครับ หลังจากทำตรงนี้เสร็จจะเห็นว่ามันจะเป็นคราบมันจะไม่แวววาวเนาะแล้วก็มาที่ step 2นะครับ ตัว step 2เนี่ยเป็นตัวprotect นะครับ เป็นแว็กนะครับที่เข้ามาเคลือบผิวอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็กระโดดมาที่ step 3นะครับ เป็น spray cleaner นะครับที่จะทำความสะอาด นะฮะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็จะทำให้เรา เช็ดปุ๊บเนี่ยก็จะแวววาวมากยิ่งขึ้นนะครับ จริงๆแล้วผมคิดว่าเราใช้ตัว spray cleaner ตรงนี้อย่างเดียวก็น่าจะพอนะ ในความรู้สึกของผมก็เช็ดฝุ่นเช็ดอะไร นอกจากคนที่จะ เอาดูแลกีตาร์ให้มัน แวววาวตลอดเวลานะ ก็อาจจะ ดูแลเหมือนเราขัดรถนะครับ มีตัว detailer อะไรต่างๆ ซึ่งถ้าเป็นกีตาร์ที่ไม่ได้ เป็นเงาอย่างนี้ ก็ไม่จำเป็นต้องใช้นะครับ สังเกตนี่เสร็จเรียบร้อยแล้วดูเห็นไหมคอใหม่ขึ้นมาเลย นะครับ คอใหม่ขึ้นมาตัว บิดตัวอะไรก็หมดเลยนะครับ แล้วก็ผมก็ทำการเปลี่ยนสายนะครับ ก็ใช้สายกีตาร์โปร่งของ Gibson เบอร์ 10 สั่งมาเหมือนกันนะครับ 70 กว่าบาท นะครับ ก็เอามาเปลี่ยน นะฮะ ก็ค่อยๆเปลี่ยนไป นะครับ แล้วก็หวังว่าผมจะได้เริ่มกลับมาหัดเล่นกีตาร์ใหม่อีกสักครั้งนะครับ เล่นมาเป็น 10 กว่าปีแล้ว มันก็ไม่เคยไปไกลกว่าเดิมเลย สวัสดีครับ